ขณะที่พวกเรามาถึงอีกด้านหนึ่งของป่าสาหร่าย เราก็มาถึงจุดหมาย พื้นทราย ฉลามนางฟ้าอยู่ที่นี่ แต่ในทัศนวิสัยต่ำแบบนี้ การหามันสักตัวเป็นเรื่องยาก เราจึงแยกกันแล้วเริ่มค้นหามัน ผมไม่เจออะไรเลย แต่ไม่ช้าเอ็ดก็เรียก สายตาคมกล้าของมันมองเห็นรูปร่างที่คุ้นเคย ฉลามนางฟ้าตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในทราย ผมไม่รู้ว่าเขามองเห็นมันได้ยังไง ฉลามนางฟ้าจะพรางตัวด้วยการฝังตัวในทราย โดยมีแต่ตายื่นออกมาจากผ้าห่มทราย ความจริงฉลามตัวนี้มั่นใจในการพรางตัวมากเสียจน ผมก็